สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 29 เดือนธันวาคม 2567 นะครับ สำหรับในรายการข่าวนี้ จะนำข่าวนะครับเกี่ยวกับทางทหารกะเหรี่ยง KNU นะครับ ได้มีการส่งโดรนติดระเบิด ทิ้งระเบิดใส่โรงพักที่เมียวดีนะครับ ส่งผลให้มีตลอเมียนมาได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 4 นายนะครับ เมื่อในวันที่ 28 ธันวาคม 2567 นะครับ เวลาประมาณ 19 นาฬิกา 55 นาที ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงด้านจังหวัดตากนะครับ ได้รับรายงานว่าเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นที่เมืองเมียวดีในรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมา ตรงข้ามกับตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จากการตรวจสอบพบว่าเสียงระเบิดดังสนั่นชายแดนเมียนมา เนื่องจากฝ่ายทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ได้ใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนจำนวนหนึ่งลำ ทิ้งระเบิดจำนวนสองลูกลงไปยังสถานีตำรวจ สภ.เมียวดี ซึ่งห่างจากชายแดนไทยเมียนมา 1.5 กิโลเมตรนะครับ การทิ้งระเบิดดังกล่าวทำให้อาคาร สภ.เมียวดีได้รับความเสียหายจากการถูกสะเก็ดระเบิด และมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสี่คน เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.เมียวดีสามนาย และญาติตำรวจหนึ่งคน รวมทั้งหมดสี่คนนะครับ หลังเกิดเหตุนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของเมียนมาได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ และนำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเมียวดี สำหรับเสียงระเบิดที่ดังขึ้นทำให้ประชาชนไทยตามแนวชายแดนตกตื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะครับที่ทางทหารกะเหรี่ยง KNU นะครับ ได้มีการใช้โดรนนะครับทิ้งระเบิดใส่ สภ.เมียวดีนะครับ ส่งผลให้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจพม่านะครับได้รับบาดเจ็บสามนายนะครับ เรามาดูข่าวต่อมานะครับ จับทหารเมียนมาที่หลบหนีในเมืองอาน ยึดอาวุธกระสุนเพิ่มจำนวนมาก กองกำลังป้องกันชาติจีน อาโซ นะครับ ได้แถลงข่าวว่าสามารถจับกุมทหารจากกองเผด็จการเมียนมาบางส่วนนะครับ ที่หลบหนีมาจากฐานบัญชาการของกองทัพภาคตะวันตก ในเมืองอานในรัฐยะไข่ พร้อมทั้งยึดอาวุธกระสุนจำนวนมากและอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆ ได้สำเร็จนะครับ CDF ระบุว่าหลังจากที่กองทัพอารากันหรือ AA เข้าทำการยึดฐานบัญชาการของกองทัพเผด็จการเมียนมาในพื้นที่ เมื่อในวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ทางกองกำลังเผด็จการจำนวนมาก ได้พยายามหลบหนีนะครับ โดยมีทหารประมาณ 90 นาย กระจายตัวออกมาเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ นะครับ โดยกลุ่มที่ 1 นะครับ ถูกสกัดจับได้บริเวณทางหลวงอันพดาน ซึ่งห่างจากจุดตรวจพยินวะประมาณ 1,500 เมตรนะครับ ทหารบางส่วนนะครับที่ยอมจำนนได้สมัครใจมอบตัวพร้อมอาวุธ และบางส่วนนะครับยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ แต่ในวันที่ 3 ที่ผ่านมา ทาง CDF ได้จับกุมทหารพม่าเพิ่มอีก 17 นายนะครับ ซึ่งทหารเหล่านี้มาพร้อมอาวุธและอุปกรณ์สงครามจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันนะครับ CDF ยังคงดำเนินการกวาดล้างพื้นที่และค้นหาทหารที่หลบหนีต่อไปนะครับ CDF นะครับ เป็นกลุ่มที่ติดอาวุธประชาชนชินเคลื่อนไหวในพื้นที่ชายแดนระหว่างเขตมัณฑะเลย์และรัฐยะไข่ติดต่อกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับที่ทหารพม่ามาวางอาวุธให้แก่กองกำลังดังกล่าวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ